ขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการสอนเคส เคสนี้อาจารย์ใช้สอนจริงในวิชา ชื่อว่า Public Administration in Theory and Practice นะคะ ก็คือทฤษฎีรปสในเชิง วิชาทฤษฎีวิชารปสในเชิงทฤษฎีและปฏิบัติ อันนี้เป็นวิชาบังคับของนักเรียนปริญญาโทสำหรับหลักสูตร เอ็ม พี เอ นะคะ อาจารย์ใช้เคสนี้ในการสอนหัวข้อเรื่อง Network การสร้างเครือข่ายนะคะ หลักๆเลยก็คือจะทำอย่างนี้ จะไป เ, เริ่มต้นที่ตัวทฤษฎีก่อนให้นิสิตอ่านล่วงหน้า แล้วก็จะเริ่มอธิบายว่า ในปัจจุบันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหลายหน่วยงานหลายองค์การ องค์การองค์การหนึ่งออกแบบมาเพื่อที่จะตอบสนองกับปัญหา ส่วนใหญ่หนึ่งปัญหา แต่ว่าปัญหาปัจจุบันในทางในปัญหาสาธารณะนั้นเนี่ย เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากหลายๆส่วนประกอบกัน จึงเกิดความจำเป็นที่จะต้องทำงานเป็นเครือข่าย ทีนี้การทำงานเป็นเครือข่ายนั้นมีความหมายว่าอย่างไร จะทำยังไงให้องค์กรต่างๆเข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายได้ที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะมีทฤษฎีอยู่หลายทฤษฎีที่พูดถึงการบริหารงานเชิงเครือข่าย นะคะอาจารย์ก็ใช้สอนโชว์รูปว่าเออองค์กรนะ ทำงานเดี่ยวๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ <coughs> ควรที่จะสร้างเครือข่าย ทฤษฎีเครือข่ายก็จะมีอยู่หลายทฤษฎี การออกแบบเครือข่ายก็จะมีอยู่หลายลักษณะ ก็ยกตัวอย่างไปนะคะ อาจจะมีคนอาจจะมีหน่วยงานกลางอยู่ แล้วก็มีหน่วยงานย่อย หรืออาจจะมีหน่วยงานกลางอย่างนี้ แต่หน่วยงานอื่นอยู่รอบข้าง แต่ไม่ได้อยู่ภายใต้ หรืออาจจะเป็นหน่วยงานที่เท่าเทียมกันหมดนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยที่เป็น partnership ไม่มีหน่วยงานอยู่ตรงกลาง หรืออาจจะเป็นส่วนผสม ซึ่งอันนี้นิสิตก็มักจะเรียกว่าเป็น egg เป็นไข่ ก็คือมีหน่วยงานที่เล่นบทบาทเป็น ศูนย์กลางในการที่จะรวมเครือข่ายนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ การออกแบบเครือข่าย เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะไปพูดถึง ความหมายของเครือข่าย เครือข่ายก็คือการที่องค์กรหลายๆองค์กรมารวมตัวกันเพื่อที่จะ ให้บริการสาธารณะหรือสร้างสินค้าสาธารณะบางอย่างร่วมกัน หรือว่าต้องการที่จะ บรรลุวัตถุประสงค์บางอย่างร่วมกันนะคะ ทีนี้องค์กรที่พูดถึงก็อาจจะเป็นทั้งเอกชน ภาครัฐ หรือเป็น เอ็น จี โอ ก็ได้ นอกจากนี้ องค์กรกับเครือข่ายต่างกันอย่างไร องค์กรส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยที่ค่อนข้าง fix มี สมาชิกมีกรอบกรอบมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบที่ตั้งองค์กรนั้นมาแต่เครือข่ายส่วนใหญ่ที่เรารู้จักกันเนี่ยเป็นเครือข่ายที่ไม่เป็นทางการไม่มีการจดทะเบียนไม่มีการไปตั้งชื่ออะไรที่ไหนที่จะทำให้เครือข่ายนั้นเป็นนิติบุคคลได้ และเครือข่ายก็เลยมีความยืดหยุ่นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นนะคะอาจารย์ก็จะอธิบายให้นิสิตไป คำถามที่สำคัญว่าเออเราจะเข้าร่วมกับเครือข่ายนั้นดีหรือไม่มีคำถามอะไรบ้างที่เราควรจะตั้ง ยกตัวอย่างเช่น เราจะเข้าร่วมกับเครือข่ายนั้นทำไม นะคะเพื่อประโยชน์อันใดของเราอันที่สอง เครือข่ายนั้นมีข้อมีทรัพยากรอะไรบ้างทรัพยากรที่เราพูดถึงก็คือข้อมูล เงินคน เราจะต้องใช้อะไรเพื่อเข้าเครือข่ายเครือข่ายมีอะไรให้กับเราบ้างนี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่ง คำถามที่สามก็คือ เราเข้าเครือข่ายไปแล้วขอโทษทีค่ะเราเข้าเครือข่ายไปแล้วเนี่ยเรามีตำแหน่งอะไรอยู่ในเครือข่ายเป็นแค่ partner หรือว่าเรามีส่วนตัดสินใจเรามีอะไรเราก็ต้องคิดถึงเรื่องนี้ อันที่สี่ก็คือ เอ่อการที่จะเข้าเป็นเครือข่ายนั้นน่ะ เอ่อทำได้ยากง่ายแค่ไหนนะคะ access access ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงการให้ข้อมูลการได้ข้อมูลจากเครือข่ายด้วยนะคะเหล่านี้ก็เป็นจุดที่เราจะต้องนึกถึงอันดับสุดท้ายก็คือเรื่องของ เอ่อสมาชิกในเครือข่าย สมาชิกในเครือข่ายนั้นมีความสัมพันธ์กันแบบไหนมอง ซึ่งกันและกันแบบไหนเป็นคู่แข่งหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงาน ส่วนใหญ่การทำงานขององค์กรภาคไม่มุ่งหวังผลกำไรก็คือจะมองว่าเป็นทั้งคู่แข่งด้วยไม่ใช่เป็นเพื่อนร่วมเพราะว่าจะต้องแข่งกันที่จะขอเงินบริจาคจะต้องแข่งกันที่จะให้บริการกับกลุ่มคนที่เป็น target group นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดจะสร้างเครือข่ายมันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเอ่อคำนึงถึงนะคะก็มีอยู่ห้าประเด็นหลักด้วยกัน อันดับแรกก็คือเรื่องของวัตถุประสงค์ใหญ่ ตัวยุทธศาสตร์ตัวค่านิยมหลักที่เราต้องการที่จะนำเสนอ สมาชิกในเครือข่ายนั้นมองในเรื่องเดียวกันหรือเปล่า อันดับที่สองก็คือ ยุทธศาสตร์เ, อ่อเบื้องต้นที่จะรวมตัวกันคืออะไรจัดประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูลจัดสัมมนา สร้าง member list จัดเว็บไซต์หรือเราจะทำอะไรนะคะแล้วมีอะไรบ้างที่เราจะต้องคำนึงถึงเช่นเรื่องเงินใครจะออกเงิน ใครจะเป็นคนจองห้องประชุมมันมีรายละเอียดเหล่านั้น หรือเรื่องของ rhetoric นี่คือเรื่องของภาษาเราจะใช้ชื่อเครือข่ายว่าอะไรเราจะเรียกตัวเองว่ายังไงที่จะสะท้อนถึงวัตถุประสงค์เครือข่ายที่ดีที่สุด หรือ ความสามารถในการที่จะรวมรวมตัวกันมันมีอะไรบ้างนะคะอยู่ไกลกันคนละจังหวัดคนละตำบลคนละอำเภอจะมารวมตัวกันได้ไหม มีอุปสรรคอะไรนะคะ นอกจากนั้นก็คือเรื่องของคนแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยี เครือข่ายบางเครือข่ายพยายามที่จะสร้างความร่วมมือระหว่างหลายองค์กร บางองค์กรมีแค่สิบคน บางองค์กรมีสามร้อยคน บางองค์กรใช้อินเทอร์เน็ตอย่างคล่องสื่อสารกันด้วยอินเทอร์เน็ต บางองค์กรก็ยังเป็นกระดาษอยู่ บางองค์กรใช้โทรศัพท์ ก็การสื่อสารเทคโนโลยีอะไรก็ต่างกัน เราจะเชื่อมกันยังไง บางองค์กรคนมาทำงานเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าแตะ บางองค์กรใส่เสื้อเชิ้ตใส่รองเท้าหนัง วัฒนธรรมของแต่ละองค์กรก็ต่างกัน เราจะเข้าเราจะทำเรื่องนี้ได้ยังไงนะคะ การเลือกการเลือก partner ก็สำคัญ จะเลือกใครเเพราะเหตุใดเข้ามาเป็นส่วนของเครือข่าย และใครควรทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของเครือข่ายที่จะคอยสื่อสารติดต่อ อันนี้ก็สำคัญ และสุดท้ายก็คือจะเป็นเครือข่ายลักษณะไหน จะเป็น ad hoc ทำครั้งเดียวจบไปเลยดีไหม หรือเอ่อจะเป็นเครือข่ายที่ยั่งยืนนะคะ มีวัตถุประสงค์ยาว เช่นมีวัตถุประสงค์ที่จะดูแลเรื่องของการนำนโยบายบางเรื่องไปปฏิบัติในระยะยาว สิบถึงยี่สิบ ปี อาจจะเป็นลักษณะของ information sharing ก็ได้ คือเครือข่ายที่มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลอย่างเดียว ไม่ได้เพื่อสร้างบริการสาธารณะหรืออะไรยังไง เหล่านี้เป็นเอกสารมาจากตัวเอกสารที่อาจารย์จะแจกนิสิตไปก่อนล่วงหน้า เขาก็จะรู้มันอยู่ใน reading pack อยู่แล้วนะคะ เขาก็อ่านมาก่อนล่วงหน้าได้ ก็จบตรงนี้ มีคำถามเกี่ยวกับทฤษฎีไหมคะ ก่อนที่เราจะเริ่มด้วยเคส การสร้างเครือข่าย
ที่จะช่วยให้นักศึกษาใช้ในการวิเคราะห์อื่นๆ นอกจากแนวคิดเรื่องเครือข่ายบ้างไหมฮะตอนที่อาจารย์มากแค่ไหนฮะ material ที่ให้เข้าไปเนี่ยคงไม่คงจะไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากค่ะ
นะ
ก็ material ที่ให้เรื่องเครือข่าย ก็จะมีหนึ่งความสำคัญของเครือข่าย ความหมายเครือข่าย สอง รูปแบบเครือข่าย เครือข่าย เอ่อ แล้วก็สาม ลักษณะของถ้าจะสร้างเครือข่ายต้องทำยังไงบ้าง ลงรายละเอียดไปเลยว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ก็จะมีทั้งเชิงความหมาย ความ ความสำคัญความหมาย แล้วก็การ apply การใช้
อันนี้ก็คือเป้าวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ใช่ไหมก็คือ
ค่ะถูกต้อง
การปรับใช้ประยุกต์ใช้ถกเถียงเกี่ยวกับโดยใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับเครือข่ายเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
ครับน้อยไปไหมฮะอาจารย์
เอกสารที่ให้เหรอคะ
หมายถึงว่าแนวคิดอาจารย์บอกว่ามีของอาจารย์ประมาณห้าเคสหกเคสเคสหนึ่ง ใส่เป็นทฤษฎี หรือว่าจะมีทฤษฎีย่อยๆสำหรับสำหรับผู้ประสบการณ์ในการสอนมันน้อยไปมันมากมากไปนะหรือว่ากำลังดี
สำหรับประสบการณ์ตัวเองคิดว่าหัวข้อนี้เนี่ยกำลังดีเพราะว่านิสิตหลายคนเข้ามาเคยได้ยินคำว่า network แต่ไม่เคยรู้ความหมายที่แท้จริงว่าในเชิงวิชาการมันคืออะไรเขาเข้าใจคำว่า networking I have to network I have to network ต้องไปสร้างเครือข่ายต้องไปสร้าง network แต่ในความเป็นในในในเชิงวิชาการแล้วเครือข่ายมีนิยามว่าอย่างไรมีบทบาทสำคัญในการผลักดันนโยบายสาธารณะได้อย่างไรเนี่ยเขาไม่เคยคิดถึงจุดตรงนั้น ทีนี้หลายหลายหลายนักเรียนหลายคนก็ ถูก สั่งลงมาด้วยว่าคุณต้องมีความสามารถในการสร้างเครือข่ายในการทำงานเชิงเครือข่ายนะคุณทำงานแค่ในองค์กรของคุณอย่างเดียวไม่ได้ละ เขาก็โอเคมีแนวคิดอย่างเงี้ยในรัฐบาลเขาเอ๊ะแล้วมันคืออะไรยังไงในทางปฏิบัติจริงการสร้างเครือข่ายมันคืออะไร เขาก็ต้องการจะเรียนรู้จุดนี้